ประเด็นก็คือเมื่อเกิด TechnicalRecession กันแล้วเนี่ยนะครับท่าทีของนักลงทุนนั้นควรจะเป็นอย่างไร วันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกับแหล่งข่าวของเรานะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนของบล.ไทยพาณิชย์นะครับตัวท็อปเลยนะฮะซุปเปอร์โบ๊ทคุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายาอยู่กับเราแล้วคุณโบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวิพี่วิทย์ครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ แล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ จี ดี พี สหรัฐนะคะ ไตรมาสสองเราเห็นตัวเลขออกมาติดลบนะคะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ติดลบต่อเนื่องจากไตรมาสแรกที่ติดลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ หลายคนก็เห็นแล้วแหละว่าเป็น TechnicalRecession แม้ว่าทางสำนักงานเศรษฐกิจของอเมริกากับเจเน็ต เยเลนจะบอกว่ายังไม่ recession เราประเมินเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวภาวะ recession ไม่แน่ใจคุณเฟิร์นได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
โอเค ครับ ครับ ก็ถ้าเรามองในแง่ของตัว recession เนาะ การกำจัดหรือว่าการกำหนดนิยามของคำว่า recession เนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ตีความหมายจากคำว่า TechnicalRecession นะครับ เพื่อเมื่อสัปดาห์ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางอเมริกาเพิ่งประกาศมาเองว่าช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วง recession นะครับ ซึ่งกว่าจะเราจะรู้เนาะว่าคำว่า recession ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือการปรับลดลงหรือว่าการชะลอตัวลงของตัวเศรษฐกิจในแง่ของตัว
อืม
quarter on quarter หรือว่าเทียบไตรมาสต่อชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับตัวเศรษฐกิจที่เราเห็นเนี่ย consumption ลดเริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยไม่มีมาตรการกระตุ้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ โควิดหายไปแล้วนะครับ ทุกคนกลับไปทำงานแล้วนะครับ มีเงินเฟ้อนะครับทำให้กำลังซื้อเนี่ยหายไป จริงๆตัวกำลังซื้อเนี่ยเราเห็นผ่านผลประกอบการเนาะนะครับ ทั้งในส่วนของตัว Target Walmart นะครับ ตัว ยู พี เอส นะครับ พวกเนี้ย Shopify นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับ e-commerce ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวลง part หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว behavior ของคนด้วยนะครับ ที่กลับไปทำงานได้ตามปกติละ เงินเฟ้อเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ตามที่คุณเฟิร์นบอกนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ spending เนี่ยมันหายไปนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือในส่วนของตัวภาคอสังหานะครับ การที่ขึ้นดอกเบี้ยทุกคนก็รู้อยู่นะพี่ว่าขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บคนที่เป็นฝั่งของตัวอเมริกาก็จะมีต้นทุนนะครับในแง่ของการภาระดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ สินค้าคงคลังนะครับก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าเวลาที่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีกระทบความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้สิ่งที่ทำให้ตัวผู้ตัวผู้ประกอบการเนี่ยสต็อกสินค้ามันก็เริ่มลดน้อยลงไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองในภาพรวมๆเนี่ยนะครับมันชะลอตัวลงจริงแต่ผมมองว่าไอ้ตัว part ของตัวตลาดตัวตลาดแรงงานเนี่ยมันยังคงค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่มากนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมทางคุณเจเน็ตเยเลนนะครับคุณพอลเวลหรือว่าคุณโจไบเดนเนี่ยเขาไม่ได้กังวลว่าจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าเป็น recession นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเรามองในภาพนี้เรายังอยู่บนภาพของตัวสภาวะเสมือนที่เป็น stagflation อยู่เนาะนะครับงั้นเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นการลดลงของของตัวเงินเฟ้ออย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับงั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือ ผมมองว่าตัวณตอนนี้เฟดกำลัง engineer นะครับตลาดการเงินอยู่นะครับแล้วผมก็คิดว่าเขาคุมได้ละตอนก่อนหน้านี้ทุกคนมองว่าเขา
อืม
behind the curve นะครับณตอนนี้เขา along the curve ละนะครับเขาสามารถจะคุมเอ่อ
อืม
economy ได้ละแล้วก็คุมนักลงทุนได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคือผมว่าอันนี้คือเกมเลยนะครับตัวสาเหตุสำคัญเลยคือทำไมเขาถึงไม่กังวลตัว inverted yield curve เหมือนอย่างเมื่อก่อนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับผ่านตัวกระแสเงินในช่วงเวลานี้ก็คือ ตลาดคิดได้ว่านะครับว่า เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะช่วยเงินเฟ้อได้แต่ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงอันนี้ตรงไปตรงมาเลยผ่านผ่านกระแสเงินก็คือเงินเข้าตัว
อืม
long term ละนะครับแล้วก็ออกจากตัว short term นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัว inflation protected ลดน้อยลงด้วยนะครับอันนี้เป็นที่มาที่ไปเนาะนะครับแต่ผมคิดว่าภาพถัดไปต่อจากตรงนี้อันนี้มันเป็นภาพอดีตนะครับภาพถัดไปที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับมันถามมันถามว่าแล้วการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับก็ต้องยอมรับนะพี่ว่าณตอนนี้เวลาที่ทุกคนเริ่มกลัวกลัวในส่วนของตัว recession มากขึ้นเนี่ยนะครับแล้วมันเกิด
อืม
recession ขึ้นจริงเนี่ยนะครับตอนก่อนหน้านี้เราพูดถึงตัวตัว recession recession แต่เวลาเข้าจริงๆปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะงงๆแล้วเฮ้ยแล้วยังไงต่อแล้ว
อืมอืม
recession แล้วแล้วจะเอายังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถัดไปจะต้องมองภาพเศรษฐกิจเป็น growth แล้วใช่ไหมนะครับจริงๆก็ต้องตอบพี่ว่าว่า ตัวเศรษฐกิจที่มันกำลังจะเข้าสู่สภาวะสภาวะตัว recession เนี่ยมันจะมีสภาวะที่เรียกว่า bad news is good news นะครับหรือว่าเวลาที่เวลาที่มันมีสภาวะที่เรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันจะมีตัวช่วยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัวนโยบายการเงินนโยบายการคลังที่เข้ามานะครับแต่ผมคิดว่ายังเร็วเกินไปเพราะว่าณตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นภาพ
อือฮึ
recession หรือว่าเศรษฐกิจที่มันตกต่ำมากๆของทางฝั่งอเมริกานะครับลด หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ในไตรมาสหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองนะครับผมว่ามันไม่ได้เป็นตัวเลขที่ที่ที่เฟดเขากังวลมากนักนะครับงั้นเนี่ยคือผมว่าอันนี้อย่าเพิ่งไปกังวลมากเกินไปนะครับแต่ในฝั่งของตัวบริษัทจดทะเบียนผลประกอบการในไตรมาสที่สองเนี่ยมันเป็นตัวที่ ชี้นำดีกว่าพี่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมันอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างแต่ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันยังคงสามารถจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมตัวตลาดมันถึงไม่ได้มีการปรับตัวลดลงมาก่อนหน้านี้ตลาดมีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
ถ้ามองในภาพนี้เราก็เลยมองว่าจริงๆในช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะต้องมีการ take position นะครับในแง่ของการกลับเข้าคืนไปบ้างนะครับมันมีสถิติตัวหนึ่งนะพี่วิทย์ว่า
อืม
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ตลาดอเมริกาเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมา มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราต้องบอกเลยนะพี่ว่าณตอนนี้ทุกคนกำลังจะมาจะกำลังกำลังจะมองหาจุดกลับตัวแหละผมผมผมเดาออกนะครับคือผมฟังจากจากคุณเฟิร์นผมฟังจากหลายๆคนเนี่ยผมผมเดาออกเลยว่าทุกคนกำลังมองหาจุดกลับตัวคำถามก็คือ
อ๋อ อืม
แล้วจุดกลับตัวมันจะมาจากอะไร
อืม
ครับ ในอดีตเนี่ยเวลาที่มันเกิดภาวะที่เรียกว่าเป็น bear market เนี่ยนะครับมันมักจะมีตัว bear market rally อยู่แล้วแต่ถามว่าจะ market จะ turn around เนี่ย สิบเอ็ด ครั้งใน สิบห้า ครั้งเนี่ยมันมีสอง factor สำคัญนะครับที่ทำให้ market bottom out แล้วเปลี่ยนเทรนด์นะครับอันแรกเลยคือเศรษฐกิจต้อง bottom นะครับอันเนี้ยตอบยากนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจยังอาจจะไม่ได้ bottom จริงๆก็ได้
อืมอืมอืม
นะครับยังเป็นภาพของการชะลอตัวลงแต่ในไตรมาสสามนี่แหละน่าจะเห็นภาพ ภาพสิ่งที่เราเรียกว่าเศรษฐ economic nadir นะครับ nadir นั่นก็เหมือนมามาว่าเป็นเป็นเป็นภาพที่ bottom ของตัว economy อันเนี้ย
อืม
สี่ครั้งในสิบเอ็ดครั้งนะครับเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ bottom นะครับคราวนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเวลาที่ตลาด
อืม
bottom นะครับ เฟด จะผ่อนคลายนโยบายการเงินอันเนี้ยห้าในสิบเอ็ดครั้งนะครับมากกว่านะครับ probability มากกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอีกสองครั้งที่เหลือเนี่ยมันคือเกิดขึ้นทั้งสองอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองในภาพนี้มันเป็นการที่บ่งชี้แล้วกันที่ว่าสิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามนะครับก็คือตัวเลขเศรษฐกิจจะ
อืม
bottom หรือเปล่านะครับณตอนนี้ยังตอบยากว่าจะ bottom หรือไม่นะครับแต่เงินเฟ้อเนี่ยฟันธงนะครับฟันธงว่าเงินเฟ้อเนี่ย
อืม
peak นะครับแล้วก็จะทำให้เฟดเนี่ย peak of hawkishness ด้วยนะครับหรือว่ายังคงขึ้นดอกเบี้ยอยู่แต่คงไม่ aggressive เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นในภาพนี้ในแง่ของตัว rate of change นะครับที่ เมื่อเขาผ่อนคลายนโยบายการเงินลงมาในระดับหนึ่งนะครับแล้วตัวเศรษฐกิจเริ่มเห็นสัญญาณว่าตัวเงินเฟ้อมันเริ่ม peak เนี่ย มันอาจจะมีความเป็นไปได้นะพี่ว่าในไตรมาสที่สามเนี่ยมันอาจจะเห็นภาพของการฟื้นตัวนะครับหรือว่าเป็นภาพของการเปลี่ยนเทรนด์นะครับแต่ณตอนนี้ยังตอบพี่ไม่ได้นะว่าจะเปลี่ยนเทรนด์จาก จาก bear market เป็น bull market หรือเปล่านะครับคราวนี้นะครับพี่มาในเชิงของตัวกลยุทธ์ว่า
อืม
เฮ้ยคำถามก็คือราคาหุ้นมันลงมาแล้วเนี่ยควรซื้อหรือว่ารอให้เด้งแล้วค่อยซื้อดีกว่ากัน
นั่นสิ
นะครับสถิติเนี่ยมันบอกชัดเจนนะพี่ว่า ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องไปเก่งกล้าแบบไปไปไปเก๋าเกมอะไรมากว่าราคาหุ้นมาปุ๊บแล้วเฮ้ยซื้อเราซื้อ bottom นะครับไม่มีใครในโลกนี้ซื้อ
อาๆๆ
bottom ได้นะครับจนกว่าเราจะผ่านช่วงที่มัน bottom ไปละนะครับไม่มีใครเดา
<chuckles>
bottom ได้จนกว่ามันจะผ่าน bottom ไปละช่วงเวลาที่มันเป็น
อือๆ
bottom เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็น eye of the storm อะพี่เหมือนประมาณว่านิ่งๆงงๆไม่รู้คืออะไรนะครับอันนี้คือ
อืม อืม
bottom ของตลาดจริงๆนะครับแล้วเวลาทุกคนผ่านไปปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเคลมกันเฮ้ยผมซื้อท็อปนับ bottom นะทุกคนก็จะเก่งในช่วงเวลาที่ตลาดมันมัน paint ภาพที่มันดีไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองในภาพนี้นะครับซื้อ เวลาหุ้นเด้งนะครับลงมามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหุ้นเด้งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซื้อเนี่ยนะครับผลตอบแทนในอดีตเนี่ยไม่มีความต่างกันเลย นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะโอ้โห ไม่ทันนะครับคุณซื้อตอนไหนก็ได้นะครับถ้าเพราะว่าตลาดเองเนี่ยนะครับมันมี opportunity มากกว่านั้นเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองนะครับผมขอแบ่งนักลงทุนออกเป็นสองประเภทแล้วกันนะพี่ว่า
อืม
ใครรับความเสี่ยงได้ไม่สูงมากนักนะครับเน้น dividend เน้น diversification นะครับเน้น defensive ไปนะครับเวลาตลาดหุ้นมันขึ้นนะพี่มันไม่สนใจหรอกว่าหุ้นอะไรขึ้นนะครับโอเคคุณคุณอาจจะขึ้นขึ้นขึ้นช้ากว่าคนอื่นนะครับแต่ประเด็นมันคือเวลาเราแบบอยากจะไปอยู่ในที่ที่หุ้นขึ้นตลอดเวลาเนี่ยนะครับผมว่ามันเหนื่อยนะพี่เหมือนแบบประมาณว่าก็ก็ยอมรับว่าว่าว่าเฮ้ยมันมัน
อืม
enjoy ดีนะกับการขึ้นของตัวราคาอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันเหนื่อยเวลาเราตื่นมาเนี่ยโอ้โหยังเป็นยังไงต่อดีอะไรเงี้ยนะครับสำหรับคนที่มีความกล้ามากนะครับหรือว่าคนที่รับความเสี่ยงได้หน่อยนะครับผมว่าณตอนนี้อาจจะต้องกลับมาเน้นในส่วนของตัวหุ้นที่มีลักษณะของตัวผลประกอบการที่ดีนะครับณตอนนี้สิ่งที่เราเห็นจากผลประกอบการในไตรมาสที่สองก็คือหุ้นกลุ่ม
อืม ครับ
tech นะครับหุ้นกลุ่ม
อา
tech หลายคนก็อาจจะบอกเฮ้ยหุ้นกลุ่ม tech มาเฮ้ยเดี๋ยวหลอกนักลงทุนไปซื้อเปล่านะครับผมผมเป็นหนึ่งในบุคคลที่โดนได้รับผลกระทบจากหุ้นกลุ่ม tech correction ในรอบนี้เนาะผ่านกองทุน
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอฟ เอฟอะไรเนี้ยนะครับแต่ผมแค่มองว่าณตอนนี้ยิวมันเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับผลประกอบการในไตรมาสที่สองเนี่ยไม่ได้แย่มากนะครับต้นน้ำอย่างดี
อือๆ
ที เอส เอ็ม ซี Samsung นะครับ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับต้นน้ำดีปุ๊บเนี่ยปลายน้ำมันก็จะค่อยๆทะยะขัดไปนะครับคำถามก็คือณตอนนี้
ครับ
มันขายของไม่ได้เพราะว่าชิปมัน shortage ใช่ไหมพี่ เวลาชิปมันดีขึ้นทุกคนก็จะออกพี่สังเกตเห็นนะว่า
อืม
Apple เนี่ยเขาก็ดีตามท้องเรื่องอยู่แล้วแล้วประเด็นสำคัญเลยคือ
อือฮึ
ปลายปีนี้ Apple จะออก Product ที่เป็น Product Champion ตัวใหม่นะครับเป็นอะไรไม่รู้นะพี่และปีหน้าจะออกจะออก
อือ ๆ ๆ
iPhone ตัวใหม่เวลาที่ เวลาที่เขาออกสินค้าตัวใหม่เนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็น new cycle ของตัว semiconductor ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมันเป็นในภาพนั้นนะครับมันเป็น replacement cycle พี่ลองสังเกตดูดีๆเนาะนะครับมือถือที่อยู่ในกระเป๋าพี่อ่ะ
ครับ อืม
พี่อยากเปลี่ยนหรือเปล่านะครับพี่ไม่ต้องตอบพี่คิดในใจแล้วก็คิดดังๆนะครับแล้วก็มองไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าคนอยากเปลี่ยนนะนะครับแต่ณตอนนี้มันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนเพราะว่าชิปมัน
อืม ครับ อืม
shortage แล้วคนจะออก
ค่ะ
product ชิ้นใหม่ในช่วงเวลาที่มันชิป shortage เนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีใครทำในภาพนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ โบ๊ทครับ ขออนุญาตเรียนถามงี้ครับ
สมมติถ้าเราครับ
เรื่อง เรื่องของธีมครับ นอกเหนือไปจาก Tech มีอะไรบ้าง กลุ่มใดที่น่าสนใจในช่วงเวลาที่โลกกำลังหาจุดกลับตัวบ้างครับ
ครับจริงๆจริงๆต้องยอมรับนะพี่ว่าเวลาที่เวลาที่เราหาจุดกลับตัวได้เวลาที่ตลาดมัน bottom out เนี่ยนะครับกลุ่มหนึ่งที่เวลามันจะมีการเปลี่ยน curve นะพี่มันอาจจะเป็นคำที่ยากนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่ามัน
อือๆ
worth ที่จะ mention ก็คือเวลาที่ตลาดมันเปลี่ยนจากตัว bull flattening นะครับดอกเบี้ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรลดลงนะครับแล้ว gap ระหว่างสองปีกับสิบปีเนี่ยมัน flat นะครับเปลี่ยนไปเป็นตัว bear steepener นะครับหรือว่าดอกเบี้ยขึ้น นะครับเบาๆนะครับแล้ว gap อันนี้มันกว้างขึ้นนะครับถ้ามองในภาพนี้กลุ่มที่นอกเหนือจากตัวกลุ่ม tech แล้วเนี่ยนะครับที่ให้ผลตอบแทนดีก็คือหุ้นกลุ่มธนาคาร นะครับแต่ผมคิดว่ามันมันยังเร็วเกินไปนะพี่ที่จะบอกว่าณตอนนี้เป็นหุ้นกลุ่มธนาคารเลยคือผมว่าอาจจะใช้ระยะเวลาให้มันมีการเปลี่ยนเฟสก่อนนะครับซึ่งระยะเวลาในแง่ของการเปลี่ยนเฟสเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก
อืม อืม
หนึ่งถึงสอง ไตรมาส
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้ามองเอ่อคำแนะนำที่อยากจะฝากไว้กับนักลงทุนนะคะรวมถึงถ้ามองกลับมาตลาดหุ้นไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืมๆ
ครับเอ่อก็ตลาดหุ้นไทยเองนะครับก็ตามกลยุทธ์ของเรานะพี่คือเราแค่มองว่าการลงทุนของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับในช่วงเวลานี้อยากจะให้มองลักษณะของการ bottom fishing นะครับเริ่มเก็บสะสมหุ้นที่มีคุณภาพดีเนาะนะครับอย่างในช่วงไตรช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีคำแนะนำนะครับในส่วนของตัวหุ้นที่มีลักษณะของความเป็น
อืม
reopening นะครับราคายังไม่กลับไปสู่จุดเดิมก่อน pre covid เนาะนะครับอย่างเอราวัณนะครับอย่าง
อืม
เอ ดับเบิลยู ซี นะครับรวมถึงในส่วนของตัว เอ โอ ที นะครับแล้วก็ตัวผลตัวผลประกอบการที่ผ่านจุด bottom แล้วนะครับอย่างตัว ไอ วี แอล นะครับอย่าง เค ซี อี Delta นะครับรวมถึงในส่วนของตัว เอ็ม ที ซี นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นภาพที่ผมคิดว่ามันเป็นส่วนผสมนะครับของคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนิดนึงนะครับกับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยนะครับใครมองภาพ perspective บนโลกใบนี้นะครับก็แน่นอนนะว่าอาจจะไปโฟกัสในของตัวหุ้นกลุ่มเทคในช่วงนี้ก่อนนะครับรอให้เศรษฐกิจมันมีการเปลี่ยนจาก recession ไปเป็นภาพของการฟื้นตัวนะครับแล้วค่อยกลับเข้าไปในส่วนของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับไม่ได้หมายความว่าเราต้องซื้อหุ้นกลุ่มเทคแล้วแบบหุ้นเทคไปตลอดปีตลอดชาตินะครับหรือว่าในช่วงเวลาที่เป็นตัวเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเอาหุ้นธนาคารเข้าไปมันก็ไม่ใช่ timing ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันมันมันแอบตอบยากในมิติของตัว market timing แต่ให้เป็น playbook แล้วกันพี่ว่าในช่วงเวลานี้เราเราอาจจะ prefer tech ต้นน้ำนะครับแล้วก็ไปโฟกัสกับภาพของการ turn around นะครับของตัวภาพของตัวเศรษฐกิจเนาะนะครับหรือว่าตัวท่าทีของตัวเฟดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่เราอยากจะ mention ไว้ในช่วงเวลานี้ครับ
อา
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณโบ๊ทค่ะ
ขอบคุณมากครับโบ๊ทครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณโบ๊ทสิทธิชัยดวงรัตนฉายานะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุน เอส ซี บี เอส นะคะดังนั้น Recession ยังไม่น่ากังวลนะคะเพราะว่าตอนนี้ตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งนะคะจุดกลับตัวก็คือต้องดูว่าเศรษฐกิจ bottom หรือยังซึ่งต้องบอกว่าไม่มีใครรู้นะคะ bottom จะรู้ก็ต่อเมื่อผ่านพ้นจุดนั้นมาแล้วกับสองคือเราเริ่มเห็นเฟดผ่อนคลายนโยบายการเงินนะคะอะไรก็ตามคุณโบ๊ทแนะนำ สาม ดี เฟิร์นขอใช้คำว่า ทรี ดี แล้วกันนะคะคือถ้าจะลงทุนตอนนี้ต้องเป็น
อืมๆ
dividend นะคะเป็น diversification หรือว่ากระจายการลงทุนแล้วก็ defensive stock นะคะซึ่งตอนนี้ถ้าดูแล้วหุ้นเทคก็อาจจะน่าสนใจสำหรับตลาดต่างประเทศส่วนหุ้นไทยก็เริ่มสะสมหุ้นคุณภาพดีที่ราคาย่อลงมาโดยเฉพาะกลุ่ม reopening ค่ะพี่วิทย์ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ